กราบสบายดีพ่อแม่ฝั่งไทยและฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ทางน้องธงก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปไสเนาะพ่อพี่น้อง โดย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ทางน้องธงก็สิมาเกือปลาแล้วก็หลกหญ้าแถวอันเฮือนใกล้ๆก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าหญ้าอยู่ในเฮือนนี่ก็เริ่มแบบหลายขึ้นแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ทางน้องธงก็มาแต่เตาถ่านพอดีเนาะพ่อพี่น้อง โดย ก็เลยมาอยู่ในเตาถ่านเนาะ ก็เลยมาอยู่ในเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้อยู่ในเตาถ่านเนาะ ก็หาก็มาแต่เตาถ่านเนาะ ทางน้องธงก็เว้าผิดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย โอเค ไปกันเลยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยทางน้องธงก็มาที่อ่างปลาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย โอ้ ทางอ่างปลาก็ได้ น้ำก็จะขุ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ มันก็แบบปลามันก็กวนอยู่ตลอด น้ำก็อยากขุ่นๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ถ้าว่าน้ำอยู่นิ่งมันคือสิใสเนาะพ่อพี่น้อง โดย เดี๋ยวทางน้องธงก็สิเกือปลาเลยเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ 2 หรือ 3 โมงเนาะพ่อพี่น้อง ซุมเพิ่นก็พากันขึ้นมากินเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย โอเคเนาะ มาบัดนี้ก็ทางน้องธงก็สิมาเกือปลาในกระซามบัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง ก็ขุ่นอยู่เด้ ทางกระซามก็ได้ โอ้ ทางปลาในกระซามนี่ก็ได้ ก็บ่ค่อยขึ้นมากินปานใดเนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงก็ปล่อยหลายอยู่ แต่ว่ามันมีขี้ฝุ่นหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มันกินขี้ฝุ่นไปแล้วก็แล้ว ทางปลาก็ได้ โอ้ มีขี้ฝุ่นเต็มเลยแถวนี้ โอ้ เพิ่นก็พากันขึ้นมากินอยู่ จักมื้อน้องธงสิแบบล้างอ่างเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ล้างถังอันนี้เลยเนาะ เพราะว่ามันขุ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ทรายก็ ตักออกแล้วก็สิล้างใหม่ แล้วก็เฮ็ดใหม่เนาะ เพราะว่ามันอยากขุ่นๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นขี้คุยหลายแนวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ค้างเหลืออยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็มีแต่ตักออกซื่อๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดย มีแต่ตักน้ำออกซื่อๆ ก็บ่ได้ล้าง อันนี้ก็ในอ่างใหญ่กับให้ปลาดุกที่ใหญ่เบิดก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ดุกปลาที่ยังเลี้ยงอยู่ให้ใหญ่เบิด กินเบิดแล้วก็ล้างอ่างใหม่ แล้วก็หาขี้ทรายใส่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย หาขี้ทรายใส่แล้วก็เอาแยงตันทางในเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตันทางนอกนี่ขี้เลื่อย หยังขี้ทรายมันสิไหลเข้าคือเก่าเนาะพี่น้อง โดย ก็เลยเอาแยงใส่ทางในพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ โอเค เดี๋ยวทางน้องธงก็สิลกหญ้าก่อนเนาะพี่น้อง ลกแถวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โดย ลกแถวอ่างปลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แถวอ่างปลาก็ได้ หญ้าก็มีหลายอยู่เนาะ ก็มี เดี๋ยวทางน้องธงสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกกมะฮุ่ง กกนี่เนาะ กำลังเป็นหมากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ กำลังเป็นหมากเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้สูง สูงเติบเนาะ ตัวนั้นกกต่ำๆ ก็เป็นหมากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เก็บไว้เฮ็ดแนว กกนั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เก็บไว้ให้มันเป็นหมากแล้วก็เฮ็ดแนวมันเนาะ นี่ทางน้องธงก็ตัดปลายมันออกเนาะ ตัวนี้ก็เริ่มโป่งแล้ว ทางกกมะฮุ่งตัวนี้เนาะพี่น้อง โดย โอ้ ทางกกม่วงตัวนั้นก็เริ่มขึ้นสูงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่เป็นหมากเลย มีแต่กกแถวนี้เนาะเป็นหมากเนาะ กกมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ โดย แถวนี้แหละเป็นหมากเนาะ หมากเผ็ด เริ่มเป็นหมากเนาะพี่น้องเนาะ โดย โอเค ทางน้องธงสิตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ หมากแตงพ่อพี่น้อง โอ้ หมากแตงกำลังเป็นหมากเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นหมากน้อยเนาะ นี่ หมากแตงหมากน้อยหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ หมากแตง คือเป็นตาแซ่บแท้ ลองเด็ดกินเบิ่งดูนี่นะ หมากแตงเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็น้องธงบ่ได้ปลูกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เกิดเองเลยหมากแตงนี่ น่าจะเป็นหมากแตงกินบ่ หมากแตงกิ่งบ่ หรือว่าแตงกวานี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเนาะ เดี๋ยวทางน้องธงก็สิลกหญ้าแถวนี้ก่อนเนาะ ทางน้องธงก็มีดก็อยู่เฮือน อยู่เตาถ่านบ่เนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว น่าจะเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ ทางน้องธงสิเอามีดมาเนาะพ่อพี่น้อง โดย มื้อนี้ทางน้องธงสิหลกเอาก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ จะเอามีดเอาเสียมมาถางเฮือนก่อนบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ทางน้องธงสิบ่ไปไส มื้ออื่นนี่สิมาอนามัยเฮือนก่อนพ่อพี่น้อง พู้น ทั้งบล็อกทั้งไม้ทั้งหยังกะกองคลุกคโลอยู่แถวนี้เนาะ ทางน้องธงก็ยังบ่ได้อนามัยจังเลย เดี๋ยวมื้อนี้ทางน้องธงก็สิอนามัยเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงสิหลกหญ้าก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ หลกง่ายอยู่เด้อ ตะ บ่ง่ายแท้ หนามหญ้ายุบเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ หนามมันปักมือพ่อพี่น้อง เดี๋ยวหลกตัวอื่นก่อน ลองหลกเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้อง กะถ้าว่าจั่งใดก็สิไปหาเสียมมาเสียเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย เหมือนหลกกล้าพ่อพี่น้อง โอ้ ออกง่ายอยู่แล้วเนาะ ยามนี้กกไม้แบบขี้ดินอ่อนแล้วหลกง่ายพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามแล้งนี่หลกยากเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าดินแข็งแล้ว ตอนนี้ยามฝนอยู่เนาะ ดินก็ยังอ่อนอยู่ บ่ฮู้ว่าสิหวิดหรือยังบ่หวิดเนาะ ยามมันก็ได้ ยามฝนนี่ก็ได้ เบิ่ง ฝนเซาตกก็ประมาณ 2 มื้อแล้วเนาะ 2 หรือ 3 มื้อแล้ว แต่ว่ามีมดเนาะพี่น้อง มีมดหลายแถวนี้ คันว่าสิเลี้ยงกบก็ยากเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีมดหลายเนาะ นี่ หม่องนี้ก็มีอยู่นี่ มดเต็มเลยแถวนี้ เลี้ยงกบก็ยาก ถ้าว่าเลี้ยงกบกันนะพี่น้องเอ้ย สิมากินกบเบิดเลย โอเค หาหม่องวางบล็อกเนาะพ่อพี่น้อง โดย นี่บล็อกก็ยังหลายอยู่เนาะ ถ้าว่าเฮ็ดแนวตั้งอ่างเนาะ อ่างน้ำ สิหาวิธีล้างอ่างน้ำก่อนเนาะ จักหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง โดย สิไปหาล้างอ่างเฮ็ดคักๆ เนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย สิไปหาทางเอื้อยแสงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าช่วงนี้เพิ่นมีเวลามาหรือบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย โอเค เดี๋ยวทางน้องธงก็สิหาหม่องไว้บล็อกก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าบล็อกนี่ก็อยู่แถวนี้แบบฮกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาไว้ทางพุ้นแหละ ทางหม่องอันขี้เหงื่อเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง โดย เดี๋ยวทางน้องธงสิหามไปเทื่อละอัน เทื่อละอัน สองอันเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ มีทั้งไม้พร้อมเนาะพ่อพี่น้อง โดย เดี๋ยวเอาไม้ไปก่อนก็ได้เนาะ อันนี้คือมะเขือหนามเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มะเขือแบบมันเป็นหนาม มะเขือขม มะเขืออันนั้น มันขมเนาะพ่อพี่น้อง มะเขืออันนี้ ทางน้องธงก็ลกออกเนาะ บ่ค่อยได้กินมัน มะเขืออันนี้พ่อพี่น้อง โดย ลกถิ่มพ่อพี่น้อง โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ยังแบบ ยังอยู่สองสามก้อนเนาะพ่อพี่น้อง โดยทางน้องธงสิหามไปเรื่อยๆก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดย แต่น้องธงสิหามไปเรื่อยๆ สิบ่ได้เว้าหยังเนาะพ่อพี่น้อง สิหามไปเรื่อยๆก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงกะเก็บบล็อกกะแล้วแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยทางน้องธงกะสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยทางน้องธงกะสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะ กะขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่เอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ทางน้องธงกะสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ ทางมี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบ อยู่ขวางโฆษณา ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ทางน้องธงก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดี